บริษัทโปเมง ได้ข่าวว่า มี เปิดตัวรถใหม่นะ เป็น Fazzio นี่ตัวนี้ คันเล็กน่ารักเลย มา สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น Fazzio นะคันเล็ก น่ารักจัง นี่โหน่าจะครบเกือบทุกสีเลยเนี่ย
บนนู้นก็มีนะคะ
อ๋อจอดเด่นเลย นี่มีอีกสองคันข้างบนนี่เป็น ตัวโชว์เลยนะ โชว์เด่นเด่น โอ้ แสงสะท้อนหน่อยนึง โอ้ น่ารักมากรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ วัยรุ่นนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ Fazzio 125ดูดิ ตรงนี้นะ ตัวนี้เขาไว้สำหรับยึดเป็นยึดเหล็ก ติดกระเป๋าติดกระเป๋าข้างอะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะใส่ของ สามารถ ติดตั้งตรงนี้ได้ โอ้น่ารักจ้ะ อันนี้สีเหลืองนะหลายสีมากเลยนะ Fazzio จะแบ่งเป็น2เกรดนะครับ มี2สวย เหมาะมากครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะผู้ สูงอายุก็ขี่ได้นะเพราะมันไม่สูงมากนะครับ ตัวนี้ขนาดล้อ 12เลย โอ้ มีที่ใส่ของที่ เกี่ยวของด้วย2จุดนะ ที่พักเท้านี่กันลื่นโอ้ดีมากเลยนี่ กันลื่นได้ดีมาก ล้อแม็กสวยเลย ดิสเบรกหน้านะข้างหลังเป็นดัมเบรก FAZZIO สวยจริงๆน่ารัก ไฟก็ ตัวนี้ก็จะเป็น วัดใหม่นะ ขอบล้อ ล้อแม็ก ด้านซ้ายรถนะครับก็เหมือนกันนะ ที่พักเท้า ทัดรัดดีก็แข็งแรงสำหรับคนซ้อนนะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันกับฝั่งโน้น เป็นสำหรับ ตกแต่งนะ ถอดออกแล้วก็ใส่พวกแหลกพวกอะไรพวก เพจยึดจะเป็นใส่อะไรก็ได้นะครับตรงนี้ เราหาถังน้ำมันสำรองใส่ก็ได้นะถ้าเป็นเดินทางไกล ตัวนี้มันเฟืองท้ายนี่เป็นดัมเบรกนะ ตัวเครื่องก็ ประมาณนี้นี่หม้อกรองอากาศ ด้านในก็จะเป็นพวกเรือนเร่งอะไรพวกนั้นนะ โชค สวยดีนะตัวนี้ ลักษณะวัสดุทำก็สวยดีงานเรียบร้อยนะครับ สวยงามเลย ทีนี้จะมีเหล็กจับให้ด้วยนะกันตก ตัวนี้จะเป็น มี Yamaha Connect ด้วยนะระบบเชื่อมต่อ ตัวรถกับ โทรศัพท์มือถือนะสำหรับดูข้อมูลของตัวรถ อันนี้กุญแจเป็นแบบ เสียบนะธรรมดา ถ้า รุ่นนู้นจะเป็นแบบ คีย์เลส นี่กุญแจไม่เหมือนกันนะรุ่นนู้นนะ เดี๋ยวนี้เห็นไหม ไม่เหมือนกัน นี่จะเป็นคีย์เลสแล้วก็ใช้แบบบิด มีกุญแจพกไว้นะตัวนี้จะเป็นรุ่น ท็อปนะ มีสองรุ่นรุ่นท็อปกับรุ่นรอง <laughs> หน้าปัดก็สวยนะนี่ตรง วงรีนะ นี่สีเขียว เขียว ตองอ่อนสวยเลย สีแดงสีเทา สีเทาก็สวย เป็นสีฟ้า ฟ้าพัดเทล ชอบรุ่นไหนงบประมาณเท่าไหร่ก็เลือกดูนะครับ เครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะ พวกเฟรมพวกอะไรพวกจุดยึดของแขวนของไอ้แขวนปลอกแขวนเนี่ยก็เหมือนกัน ต่างกัน ก็ ตัวไหนนะ เป็นกุญแจแล้วก็ระบบ อื่นอีกนิดหน่อยนะ ต้องมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ นี่รถใหม่เพิ่งเข้ามา
ขึ้นมาสูงเลย เท่าที่จำได้ เก็บกุญแจ
ประมาณนี้
แต่ว่าทุกอย่างเวลาขึ้นเนี่ยไฟแนนซ์ก็คือตามอยู่แล้ว
ไฟเขาจะเป็นรูปวงรีนะ ทั้งไฟหน้าแล้วก็ ไฟเลี้ยว ไฟหน้าน่าจะเป็นไฟ LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นไฟ หลอดไส้อยู่ สีฟ้านี่ก็สวย ฟ้าพาสเทลเลยนะ จอดข้างๆนี้ก็จะเป็น ฟิลาโน่ เครื่องยนต์กระทัดรัดนะ ให้กำลังก็โอเค เหมาะสมดีนะ เดี๋ยวเก็บใส่ของว่า ที่ใส่ของนะ ข้างในก็จะเป็น outlet นะ 12 โวลต์นะครับ เป็นที่ เสียบไฟจุดบุหรี่นะ อันนี้ก็ใช้อะแดปเตอร์ต่อเป็น USB ได้นะครับ เครื่องยนต์ก็เทคโนโลยี Blue Core เป็นแบบไฮบริดนะ จะมี hub motor ด้านใน นะครับ ช่วยในการออกตัวนะ
แล้วก็ ปีนี้ก็เลยเหลือแค่3 จริงๆมันมีสีขาว 60 ปี แต่หมดไปแล้ว เขาผลิตไม่กี่คัน
ประมาณนี้นะครับ Fazzio